มาเอาอะไรนะทุกคน พร้อมแล้ว 3 2 1 let's go ไปเว้ยไปเว้ยโอ้โห โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับดีต้อนรับเข้าสู่ yamatum Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม RIDE ภาค 4 นะครับนี่เราเล่นกันมาถึงภาคที่ 4 แล้วครับผมเราเล่นกันตั้งแต่ภาค 2 ภาค 3 แล้วตอนนี้ก็มาถึงภาคที่ 4 แล้วนะครับกับเกมแข่งรถ 2 ล้อนะครับผมมาดูว่าภาคนี้นี่เล่นสนุกเหมือนภาคก่อนๆหรือเปล่านะครับไปที่โหมด career กันเลยนะตอนนี้ผมก็เล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับผมก็ดูแล้วมันก็สนุกดีนะ แต่ที่แน่ๆเลยคือมันเลี้ยวยากมากนะครับผม เอาล่ะตอนนี้ผมเล่นถึงตรงนี้ Naked 1000 cc นะครับเป็นแบบคลาสสิกนะครับผมเป็นรถแบบสมัยก่อนนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่กับเจ้า Suzuki GSX 1100S นะครับคาตานะโอ้โห รูปทรงนี่แบบว่าคิดถึงรถยุคก่อนๆเลยนะครับไฟเหลี่ยมๆแบบนี้นะ นึกถึงโนวาเลยไฟเหลี่ยมๆ <laughs> ไม่น่าขายโนวาทิ้งไปเลยว่ะลุงนี้เก็บเอาไว้แต่งซะก็ดีนะครับแต่งเก็บไว้นะทุกคน ถ้าจะเท่ดีนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราไปแข่งกันเลยครับผม3รอบครับ3รอบภาคนี้บอกเลยครับเลี้ยวยากกว่าภาคที่แล้วเยอะมากๆเลยนะ แบบว่าเขาเคลมว่ามันเป็นเกมแข่งมอเตอร์ไซค์ที่สมจริงนะครับ มันสมจริงจริงๆนะทุกคนภาคนี้ก็ปรับโช้คปรับอะไรได้เหมือนกับภาคก่อนๆนะครับ แต่รู้สึกว่าที่จะมีเพิ่มขึ้นมาก็เหมือนจะมีเลือกยางมั้ง แต่อันนี้รู้สึกว่าผมไม่ได้ แต่งยางก็เลยเลือกไม่ได้นะครับเอาล่ะไปแข่งกันเลยดีกว่ามา สนามนี้เราต้องที่1ครับ ภาคนี้มีแบบให้เราปรับ Engine Brake ด้วยนะครับผม แล้วก็จะปรับไปที่3เลย เราจะไม่ค่อยเน้นใช้เบรกหลังสักเท่าไหร่นะครับเพราะลองดูแล้วใช้เบรกหลังรู้สึกว่าปัดง่ายมากนะ ไปครับจังหวะนี้ โอ้เบรกก่อนครับyamatumของแท้เริ่มออกลายแล้วครับผม <laughs> เริ่มจะแหกโค้งโชว์แล้วโอ้โหโอ้โหเป็นไงครับจังหวะนี้โอ้โหชนไปแล้วโอ้โห <laughs> จะบอกว่าภาคนี้ล้มง่ายมากนะทุกคนคือรถเบียดกันนิดเดียวนี่คือแบบไปยมโลกเลย <laughs> มันเป็นอะไรที่แบบว่า คือเฉี่ยวขอบทางนิดเดียวก็ไม่ได้นะครับ แบบว่านอนลงกับพื้นทันทีเลยนะ แล้วตอนนี้ครับyamatumครับผม กำลังตามญี่ปุ่นอยู่ฮะ แล้วก็จังหวะนี้แซงเลยนะครับโอ้โหแซง AI ไปแล้ว เหมือนเก่งนะแต่ AI เล่น easy นะครับ <laughs> แข่งทั้งหมด3รอบนะครับ เบียดแม่มเลยเบียดแม่มเลยเอาไงเอาไงฮะ กล้าเบียดyamatumเหรอเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนนะ ไปครับจังหวะนี้แล้วก็ยาวกันไปครับ ภาคนี้มีอุณหภูมิยางด้วยนะครับผม ต้องรอดูด้วยนะครับ อันนี้ผมใส่ยาง street มา ยัง street ก็เกาะถนนดู อุ๊ยอุ๊ยโทษทีครับพี่ เห็นไหมเฉี่ยวกันนิดเดียวนี่คือล้มเลยเนี่ย ไปเว้ยไปเว้ย ผมไม่ได้เล่นนานผมเข้าโค้งไม่ค่อยเป็นหรอวะ <laughs> เข้าโค้งไม่ค่อยเป็นจริงๆฮะ ตอนนี้อยู่อันดับ3อยู่ครับผม ไอ้2ข้างหน้านี่มันเร็วจริง มันเร็วมาก เร็วจริงๆ ต้องแซงมาให้ได้ครับ โอ้ยลัดสนามลัดสนามโอ้ย โดนบวกเวลาไปแล้ว 0.8 วิ โอ้ยพี่จีนเราแซงแล้วว่ะ หนีแซงคืนครับ จังหวะนี้ ไอ้2คันหน้าผมว่าผมตามไม่ทันแล้วแน่เลย ไม่เป็นไรครับไม่ได้เล่นนาน โอเค โอเคโอ้โห ผมชอบก็โค้งเร็วเกินไปว่ะ เป็นตั้งแต่ภาคที่2ละ มาภาคนี้ก็ยังแบบ เข้าโค้งเร็วอีก น่ะชอบลัดสนามอีกกู <laughs> ผมว่าผมได้ที่4แน่เลย เพราะว่าผมห่างจากที่3ไม่ถึงวิเอง โอ้โหเบียดกันครับจังหวะนี้ <laughs> ล้มไปแล้ว <laughs> นี่มันเกม Wreckfest เวอร์ชั่น2ล้อนะครับผม AI เกมนี้มันโหดนะทุกคน คือปกติเวลาเราไปบังหน้า AI มันจะเบรกใช่ไหม แต่เกมนี้ไม่ใช่นะครับ เกมนี้ AI โหดมากครับ ถ้าไปบังหน้ามันนี่มันชนตูดกระเด็นเลยนะครับผม ล้มแบบ มันชนแบบน่าเกลียดมากนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังหลังกันให้ดีนะครับผม โอ้โหธงแดงด้วย โอ้โหธงแดงอยู่คนเดียว แสดงว่าวิ่งลัดสนามอยู่คนเดียวเนี่ย <laughs> โอ้โห อันนี้เหลืออีก 21 point อ่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นอันนี้บ้างดีกว่า 600 สปอร์ตนะครับ Asia Motor Fest 600 ไปสนามไหนดี ไปเทอร์ซูคุบะดีกว่า รถคาร์ท 600 ซีซีนะครับ ก็ตอนนี้มีอยู่ 3 คัน เอาคันนี้ดีกว่า เอ้ย เอาคันนี้ดีกว่า YZF R6 หรือจะเอา PSX R600 เอา R6 ไปก่อนแล้วกัน แต่นี่เป็นตัวปี 2015 นะครับ เอา R6 ไปวิ่งกันดูสักรอบนึงฮะ ไปครับ เราก็ เลือกยางนะ ให้เป็นแบบซอฟต์แล้วกัน เน้นเกาะถนนนะครับ แข่งแค่3รอบเอง ไปครับผม มี R6 ตัวเก่า บอกเลยว่ายังแรงสู้เขาได้อยู่นะ ไปครับ let's go นี่ถ้าไม่เปิด Anti Wheelie นี่คือแบบยกล้อไปแล้วเนี่ย โอเคครับผม ค่อยๆเข้า เอออย่าเบียดพี่ดีน้อง โอ้โห จังหวะนี้ครับ วับ เทโค้งเทโค้ง เฮ้ย เหมือนจะเบียดกันนิดนึง ไปครับผม พี่อั๋นไม่ยอมแพ้อยู่แล้วครับ ว้ายเกือบไปแล้ว อันนี้ไม่ได้เปิด traction นะครับปิด traction ไปนะ แล้วเวลาเร่งในโค้งนี่คือแบบโอกาสที่จะล้อปัดนี่เยอะโคตร เกือบล้มไปแล้วไม่กู ไปเว้ย อย่ามาตามมายอมแพ้ครับ ไปครับ โหนี่รถเรานี่มันขี้โกงเปล่าเนี่ย <laughs> ทางตรงนี่คือแซงแบบ นะ แซงแบบน่าเกลียดเลยอะ แต่พอเข้าโค้งนี่โดนแซงคืนนะผม บอกว่ายังเข้าโค้งไม่เก่งนะครับ ผมว่าผมต้องแก้ตรงที่อุ้ยนั่นไง ยกล้อเลยครับผมเหยียบเอเปก เกือบล้มโอ้โหยกล้ออีกแล้ว ผมต้องปรับให้มันแบบ การยกล้อระดับ3ไปเลยแล้วกันนะครับ รู้สึกว่ายกล้อง่ายจัง เอ้ยทำไมชอบลักษณะแบบนี้ คนดูอาจจะงุนหงิดนิดนึงนะครับเฮ้ยพี่อั๋นเข้าโค้งอะไรของพี่วะเนี่ย พอดีพี่ไม่ค่อยชินเท่าไหร่ครับ ชอบเข้าโค้งแรงว่ะ ไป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  โหอยู่อันดับ9อ่ะ อยู่อันดับ9เลยผม ยกล้อเล่นแม่ง ได้อันดับ9ครับผมเลขสวยเลขสวย ใส่หัวกันเลยทีเดียว ไม่ไหวเลยพี่อั๋นขับรถของพี่วะนี่เดี๋ยวเรามาเล่นตรงนี้อีกสนามหนึ่งดีกว่าถ้าจะเก็บอีก6 point ได้นะครับนั่นก็คือ ศึกแห่ง2จังหวะ ศึก2จังหวะครับผม มาดูว่าจะตามว่าทันอีกหรือเปล่า <laughs> อันนี้ AI easy นะผมยังตามไม่ทันนะบ้าไปแล้ว มาครับ let's go นี่ฟังเสียง เสียงโคตรหวาน เบียดเบียดเบียดมัน อย่ามาตามของแท้ต้องชนนะ ไม่ชนคนกันเองก็ชนกับ ไอ้ข้างทางนี่แหละ บวกไปแล้วครับ1วิเอ้ย 0.1 วิ ตอนนี้ยังอยู่อันดับ3อยู่ครับ เราพยายามวิ่งแบบไม่ให้ล้มก็พอแล้วนะจังหวะนี้ แสงดีครับทางตรงนะ เบียดไปทีนึงเอ้า <laughs> ขับรถกวนตีนมาพี่อัน โอ้ขับแบบนี้นี่โดนด่าพ่อเลยเนี่ย โอ้โห ผมต้องไปเรียนหัดเข้าโค้งแล้วว่ะทุกคน ต้องเรียนหัดเข้าโค้งแล้วเดี๋ยวต้องไปเรียนกับอาจารย์ ใครสักคนนึงแหละ ต้องไปเรียนเข้าโค้งใหม่นะรู้สึกว่าเข้าโค้งแย่มากเลย โอเค แวบ เยี่ยมยอดเฮ้ยสนามนี้มาดีว่ะ รู้สึกว่าขับดีว่ะสนามนี้ ขอแค่อย่าล้มก็พอ ผมว่า250ขับง่ายนะเพราะว่ารถมันไม่ค่อยกระชากเท่าไหร่ครับ ขับรถแบบแรงๆรู้สึกว่าจะแหกโค้งตายซะก่อน <laughs> ขับรถแรงๆนี่แบบไม่แหกโค้งก็ รถปัดตาย ไปเว้ยไปเว้ย เย้ เบาหน่อยเข้าโค้งเบาเบาเบา ไปครับสวยงามมาวิ่งตามลายไปฮะ เฮ้ยสนามนี้มาแปลกว่าแซง AI ได้ว่าโอ้ เย่ ค่อยไปค่อยๆไป เย่ ผมไปลองเล่นออนไลน์มาดูแล้วนะทุกคนก็รู้สึกว่าสนุกดีครับ แต่ว่า ข้อเสียของภาคนี้คืออย่างแรกเลยคือแบบมันล้มง่ายมากอะ ล้มง่ายแบบจน หลายคนอาจจะหัวร้อน <laughs> เย้ที่หนึ่งครับ โอ้ยเล่นมาตั้งนานเพิ่งได้ที่หนึ่ง <laughs> โอ้ยที่หนึ่งครับผม เย้205เอ้ย225 point เย้ปลดล็อก 1,000 ซีซีแล้วครับ เราจะได้ไปเล่นตัวพันกับเขาแล้วทุกคนครับ unlock ได้รถมาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับเป็น Naked KTM KTM อะไรเอ่ย อันนี้ผมก็ไม่รู้จริงๆว่ารุ่นอะไร KTM ดุก 790ฮะ สนุกนะครับงานนี้ปลดล็อก 1,000 ซีซีแล้วครับ Japan 1,000 ครับ1,000 ครับ ไปสนามไหนดีอะ แข่งกัน5รอบไป <laughs> ซูโก้ดีกว่า สนามสั้นดีโหไม่มีรถด้วยโอ้โหไม่มีรถด้วย 70,000 70,000 ผมมีเงินอยู่ 74,000 นะฮะตอนนี้คือเราจะต้องมาซื้อตัว 1,000 ซีซีไปแข่งกับเขานะฮะมาดูซิว่าเราจะโอ้โห <laughs> มีเงิน 74,000 ลดราคา โอ้โห ลดราคาถูกสุดคือ 76,000 นะ ไฟเบสก็ 82,000 แต่เป็นไฟเบสตัว 2,500 นะ โอ้โห เอาไงวะเนี่ย จะไปขายรถสักคันก่อน เพื่อตัว 1,000 ซีซีครับ ถึงจะขายรถทิ้งกันเลยทีเดียว มาฮะ มาสักคันหนึ่งครับผม เอาอะไรดี ตอนนี้มีงบประมาณอยู่ 120,000 โอ้โห ได้ คือรู้สึกว่าได้แต่รถตัวเก่าๆทั้งนั้นเลยว่ะ ก็อย่างว่าแหละ รถใหม่มันก็ต้องแพงเป็นปกตินะครับ ขายรถจนจะหมดคลังแล้วได้ตังค์แค่นี้ เอาเป็น ถ้าไม่คิดอะไรมากนะ ไฟเบส 2,800 ก็ได้นะ เรามาเล่นค่าย Honda กันบ้างนะครับ คันนี้แล้วกัน เอาสีนี้แหละ สวยดี แล้วก็แน่นอนครับว่าต้อง customize นิดนึงครับ ตังค์เหลือ ไปเปลี่ยนยางก่อนเลย ไปเปลี่ยนยาง เอาใส่ยี่ห้ออะไรดีอะ ใส่ Bridgestone แล้วกัน เอากระจกออก ไม่สวย ไม่สวย ป้ายทะเบียนก็เอาออก เท่านี้แหละ เปลี่ยนยาง เปลี่ยนเบรก เบรกนี่สำคัญเลยฮะ ไม่แต่งไม่ได้ โช้คด้วย เปลี่ยนโซ่ด้วยได้ไหม เดี๋ยวเครื่องค่อยไปแต่งทีหลังแล้วกัน แม็กครับผม แม็กแล้วก็จะเอาที่เบาๆที่สุด ท่อใส่อะไรก็ได้ครับ ใส่ SC Project แล้วกัน ผมชอบท่อเล็กๆสั้นๆแบบนี้แหละ แล้วก็เครื่องยนต์ค่อยไปว่ากันครับ เพราะว่าเครื่องยนต์นั้นใช้เงินเยอะ 17,000 นู่นน่ะ ไม่เป็นไร เครื่องเอาไว้ที่หลังครับ เพราะว่าเราเน้นเข้าโค้งไปก่อน เราเข้าโค้งแย่มากเลย เดี๋ยวต้องไปหัดเข้าโค้งแล้ว โอ้โห ไม่ไหว ไม่ไหว ชีวิตจริงไม่เคยขับมอไซค์ครับ ไม่เคยขับมอไซค์แบบว่าบิ๊กไบค์อะไรเงี้ย ก็เลยอาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะฮะ หลักการการเข้าโค้งสักเท่าไหร่ มา พร้อมลุย พร้อมลุย มาครับ มาเล่นตัว 1,000 ซีซีนะครับผม โอ้นี่ครับ โอเค โอ้ย ไปเฉี่ยวเขาเมื่อกี้ อุ้ย โอ้โห เดี๋ยว ไปชนตูดเขาแต่ตัวเองกระเด็นว่ะ นึกว่าจะล้มคู่ซะแล้วเมื่อกี้ เบียดดิ เบียด <laughs> เบียดเขา เราล้มด้วยซะเลย ไม่เอา ไม่เอา ผมว่าผมย้อนกลับไปเข้าโค้งดีๆดีกว่า มา พี่อาจต้องเล่นแบบดีๆ โอ้โห อะไรของกูวะเนี่ย มาเข้าโค้งดีๆครับ เฮ้ย โดนสอยดัก โอ้โห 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 โอ้ย กูจะรอดไหมเนี่ย โอ้โห ไป ไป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  เฮ้ย ทางตรงนี่คือเราแซงสบายๆเลยว่ะ ทางตรงแซงง่ายมากครับ แต่ทางโค้งนี่ตามมันไม่ทันเลย ใส่ต้องไปเลี้ยวเข้าโค้งกับจัดเอทาคุมิ <laughs> เกี่ยวอะไรพี่อั๋นพี่อาจจะดิฟหรือยังไง ไปครับผม อุ้ย sorry เพื่อน <laughs> ไม่ได้ตั้งใจเด้อ ไม่ได้ตั้งใจ I'm sorry I'm sorry จะกระจี้หัวใจ เอ้า อะไรเนี่ย ผมคิดว่าผมไม่ได้ชนนะ ผมคิดว่าแบบแค่ ถักๆแล้วล้มกันคู่เลยครับ ไปเราต้องวิ่งให้ดีกว่านี้ ผมว่าตัวพันต้อง traction สักหนึ่งแล้วแหละ เอาเว้ย เว้ยตามที่หนึ่งทันแล้วเว้ย ว่าไงชินจิ แซงชินจิไปแล้วครับ โอ้โหแซงทางตรงครับ โคตรดีใจเลยแซงทางตรงได้เนี่ย <laughs> ใครมีเทคนิคดีๆนะครับ เม้นบอกผมได้นะ ผมจะได้ขับดีขึ้นกว่าเดิมสักหน่อยนะฮะ แหกโค้งตลอดเลยเนี่ย เข้าโค้งแบบไม่ยอมเบรกอะ ชินกับเกม arcade มากไปหน่อยครับผม <laughs> มาเล่นเกมซิมเลยเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ ผมว่าเสียงรถภาคนี้โอเคเลยว่ะ เพราะว่าจำภาคที่แล้วไม่ได้ <laughs> พี่อั๋นพูดเพื่ออะไรเนี่ย อุ้ยน้ำ8 วิโอ้สบายนะครับผม เดี๋ยวยกล้อตอนเข้าเส้นชัยให้ดูเลยเนี่ยอะ เดี๋ยวปิด Anti Wheelie ก่อน นี่ยกล้อโชว์ครับ นี่ เท่ซะไม่มีอ่ะพี่อั๋นนะเท่ซะไม่มีอ่ะ ไม่มีเลย <laughs> เอ้อันดับหนึ่งครับผม อันดับหนึ่งได้เพราะว่าเบียดเขาเนี่ย ไปเก็บไป25 point หน่อๆเอ้ยผมว่าสนามนี้สวยว่ะ ไปก่อนเลยพี่ <laughs> เฮ้ยเนี่ยอุ้ยสนามนี้สวยว่ะ เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นเกมถ่ายรูป simulator อีกเกมหนึ่งนะครับ เฮ้ยมันลงไม่ได้อ่ะเฮ้ยทำไม developer มึงทำอะไรอย่างงี้อะฮะ ทำไมทำอะไรอย่างงี้อะ developer ทำไมแบบ ไม่ให้ลงไปข้างล่างเหรอหรือยังไงอ่ะคือแบบ ลงมาสักนิดก็ได้อ่ะโอ้โหอะไรวะ จะไปชมบรรยากาศสวยๆนะทุกคน แต่ developer เขาไม่เปิดให้ไปนะมันแล้วก็ burn ยางเล่นดีกว่า ว้าว <laughs> Burn ยางเล่น burn ยางเล่นโอ้ ภาคนี้ดีครับมีปุ่มคลัตช์มาแยกเลยนะครับ ก็อารมณ์ประมาณว่า เราขับไหลๆอยู่อย่างเงี้ยเราก็เบิ้ลคลัตช์ได้เลย ยกล้อ เย่ นี่ทางตรงๆทางตรงๆ ปรูน ผมไม่แน่ใจว่าเราจะวิ่งย้อนได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอลองดูดิ เราจะมาเทสรถกันนะครับผมเอาไม่ได้ครับ มาเอาอะไรนะทุกคน พร้อมแล้ว 3 2 1 let's go ไปเว้ยไปเว้ยโอ้โห เกิดอะไรขึ้น โอ้โหดูดิ การสะบัดก็ช่วยอะไรไม่ได้ว่ะโอ้โหแรงจัด ไปเว้ยไปเว้ย โอ้โห เราต้องไปสนาม อินเตอร์ว่ะถ้าจะทดสอบ ความเร็วรถนะ เฮ้ยเห็น28ว่ะ284โดยประมาณครับสุดทางก่อนนะ ไปอินเตอร์ดีกว่าไป โอเคครับตาม step เดิมเรานะครับเราก็จะจอดกันอยู่ตรงนี้นะแล้วเราก็จะออกตัวไป burn ยางก่อนนะครับ เอาล่ะ burn ยางเสร็จแล้วก็เตรียมออกตัวครับผม ไป let's go ไปครับ ไปครับ โอ้โหโอ้โห200นะครับ230ฮะ โอ้โหรถเก่ายังแรงได้ขนาดนี้ โอ้โหเสียงลมนี่มาเต็ม โอ้โหเป็นไงนะครับจังหวะนี้ ปิวสิครับ เฮ้ยผมขอเข้าโค้งตรงนี้ดีๆก่อนว่ะ โอเค แล้วค่อยปรับมุมกล้อง <laughs> ไปครับยิงยาวไป ไปเว้ยไปเว้ย27ครับ 28ครับ28เท่าไหร่ครับ284 285 285แล้ว286ได้ไหมลงเนินแล้ว มันสุดทางซะก่อน เฮ้อ เละสิครับผมจะรออะไร นี่ยกล้อยกล้อยกล้อ นี่อันนี้มุมมองในหมวกนะครับ ลองมุมมองแบบนี้ดิ โหมองฟ้ากันเลยทีเดียว มาเดี๋ยวเราไปยกล้อเล่นกันเอ้า ล้มง่ายเหลือเกิน โอเค เอ้ยมุมมองอย่างนี้ดีกว่าหมวกหน่อย เยี่ยมยอด เฮ้ยยกล้อยาวๆครับผม ยาวไปครับ เฮ้ยภาคนี้ยกล้อง่ายว่ะ เฮ้ยง่ายจริงง่ายจริงภาคนี้ยกล้อง่ายๆเลย ใครอยากยกล้อเล่นแบบว่าชิลๆสบายๆนะครับแบบนี้ ลัดไปเลยแล้วกัน มุมมองในหมวกมันยกไม่ค่อยดีว่ะ เย้ อ่ะฮะ ชิวๆไปครับ ชิวๆสิวๆยกล้อหลังโชว์ด้วยอ่ะ ผมว่าหลายคนอ่ะซื้อเกมนี้มาไม่ค่อยเอาไปแข่งหรอก น่าจะมาขับรถเล่นงี้มากกว่านะส่วนตัวผมแล้วผมก็ชอบมาขับรถเล่นแบบนี้แหละ ผมว่ามันได้ อรรถรสมากกว่าการไปแข่งว่ะ มันก็แล้วแต่คนชอบด้วยมั้ง แต่สำหรับตัวผมผมชอบแบบนี้นะ โค้ง ก็โอเคครับผมภาค4ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันต่อใน part หน้านะครับมาดูซิว่าเราจะเก็บตังค์ซื้อรถอะไรกันมาเล่นต่อนะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเม้นบอกกันด้วยนะครับเทคนิคการขับรถอย่างไรนะไม่ให้แหกโค้ง <laughs> ผมไม่แหกโค้งตลอดเลย แล้วเจอกันใหม่ครับ See you again บ๊ายบาย อื้อหือล้มโชว์เลยเป็นไง ล้มอีกแล้ว แล้วก็ล้มอีกแล้วจะไปล้มง่ายอย่างนี้เนี่ย ล้มอีกแล้ว